หน่อยว่าเราจะถามหน่อยว่าทำไมหลวงตาถึงเน้นที่มโนกรรม
เรานอกลบ
เออ
คือความคิด
ครับ
สมมุติว่า ประเทศมีลูกสาว
อืม
สวยๆ
อืม
นอนกับลูกสาว2 ต่อ 2มีอารมณ์ไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่าเขาคือลูก
เอาที่เขาเป็นผู้หญิง
เขาเป็นลูก
อันนั้นคือสัญญาว่าลูกแต่ถ้ากับผู้หญิงอื่นทำไมเรามีอารมณ์ล่ะ
เออ เออ
เออ
มันเกิดจากเราคิดขึ้นมาเองไหมปรุงขึ้นมาเองไหม
สมองเราไปเอง
ใช่ นี่คือหลวงตาเลยว่านี่แหละคือสัญญาระบบความคิดนั่นเองสร้างขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวนะ
ใช่
ยกตัวอย่างง่ายๆ
อืม
แล้วถ้าไม่ไปสร้างขึ้นมาไม่ไปสัญญาว่าจะกลัวก็ไม่กลัว
ก็ผัวอีเปี้ยวเนี่ยเป็นคนแคนาดา
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ครับ
มันไม่มีผี ไปอยู่ไหนมันก็ไม่กลัวผีเพราะว่ามันไม่รู้ว่า
เพราะว่า มันไม่รู้ว่าผีเป็นไง
มัน คือเขาไม่มีผีมาแต่เด็กอ่ะ
เขาไม่มีผีเออ
เออ
ไปอยู่ป่าช้าเขาก็ไม่มี
เออ
แต่คนกลัวเนี่ยอยู่ที่ไหนก็กลัว <laughs> ก็มีผีเข้าใจไหมระบบของความคิดของคนเนี่ย ป่าเทพก็พูดถูกว่า เราหลอกตัวเองบางที
เออ
แต่มันมีทั้งจริงและไม่จริงจริงอ่ะคือเวลาเราเทพภูมิที่เข้ามาเทวดาเนี่ยเขาเรียกภูมิดีกว่ากูไม่เรียกผี
อ่า
ภูมิเทวาเนี่ยเขามาแสดงให้เห็นอย่างเงี้ยแต่เราก็กล่าวว่าผี
อืม
ประมาณนี้
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกเออ
ไม่ใช่ นะ หลายๆอย่างหลายๆสิ่งเขาเรียกอุปทาน
อืม
เหมือนเราเหยียบเชือก
อืม
คิดว่างูเนี่ยกระโดดโยงเลยนะ
อ่า
อ่า ใช่ใช่พอตีเราตีไปเป็นงูแล้วล่ะ
แต่ถ้าเหยียบงูว่าเชือกก็ใช่
แต่ว่า พอหันไปอ้าวเชือก
มันขึ้นอยู่กับเราไว้ล่ะ
เออ
เข้าใจไหมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่มโนกรรมนะอยู่ที่ความคิดของเราเอง
ใช่
สาธุครับ
นะ มารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเองไม่ใช่สโลแกนมันเป็นความจริง
อืม
เราทุกข์เพราะความคิด นะ ถ้ามึงคิดถึงคนมึงเกลียดคิดเห็นไหม มึงก็ทุกข์อยู่แล้ว แล้วมึงคิดอยากได้คิดอยากโน่นอยากนี่มีแต่ความคิดมึงก็นอนอยู่บ้านมึงก็ไม่อยู่บ้านกับมึงหรอก เห็นไหมความคิดเขาเรียกสมุทัยส่งจิตออกนอกคือส่งระบบความคิดนี่แหละ
ไปทั่ว
ถ้ามึงหยุดคิดล่ะ
อืม
มึงก็สงบ อยู่ไหนก็สงบ
แต่มันยากไงหลวงตา
คิดจนเป็นภาระกับตัวเองอ่ะคิดสารพัดเลยคิดกลัวคิด
โอ้โห ไม่ มีอะไรทำร้ายเราได้บ่อยเท่าความคิดของเราเองหรอก
ความคิดมันหยุดยากไงหลวงตา ขนาดนอนไม่หลับนี่ก็คิดนะ
คิด
สาเหตุที่นอนไม่หลับก็คือเกิดจากความคิด
ใช่
คิดทั้งนั้นแหละงี้
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าหยุดทำไมพระพุทธเจ้าเดินอยู่
อ่า
องคุลิมาลไล่อยู่
อ่า
ทำไมบอกว่าตัวเองหยุดล่ะก็คือหยุดคิดนี่แหละหยุดมโนกรรมนี่แหละแต่หลวงตา กลับควบคุมความคิดได้หมด
แต่พวกผมยังไม่ได้
เอาต้องฝึกเห็นไหมหลวงตา ควบคุมได้หมด
อืม
งั้นหลวงตาเห็นผู้หญิงก็มีอารมณ์สิ
อ่า
ความสงบไม่ใช่ไปนั่งสมาธินะตอนนี้คือมันสงบอยู่ตลอดเวลาคือมันหยุดหมดแล้วที่จริงปฏิบัติก็เพื่อ ถ้าปฏิบัติเพื่อจะมาคิดดิไม่ต้องมาหรอกมันคิดเก่งอยู่แล้ว
อืม
ถ้าปฏิบัติธรรมถ้ามานั่งคิดมึงมาบวชพระเนี่ยถ้ามึงไปคิดถึงเมียเขาอยากจะไปเอาเมียเขาอยู่มึงมีศีลไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอกมึงไม่สงบหรอก ความสงบคือสงบจากความคิดนี่แหละ ถ้ามึงยังคิดอยู่มึงไม่สงบหรอกมึงไปอยู่วันไหนมึงก็เพียงทำได้เพียงแต่มึงไปทุกข์อยู่วันนั้นแหละ จำไว้
แค่จะคิดถึงเรื่องความสุขก็เที่ยวไปค้นหาว่าอันไหนสุขอันไหนสุขก็ไปเป็นภาระความคิด
ใช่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 
แค่คิดสุข
เรา
ก็ลำบากแล้ว
มึงก็หาคำตอบให้ตัวเองอยู่เรื่อยถามตัวเองตอบตัวเองด้วยตรรกะด้วยเหตุผลของตัวเองรู้ไหมนั่นคือกับดักของความคิดทั้งหมดเลย
คิดสุขก็เป็นภาระได้
ก็เป็นภาระ นะ นะ